สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ อัน อันนี้ต้นผักตั๊กแตนนะคะเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นเห็นบ่ มันสิเป็นยอดคือตั๊กแตนนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ต้นคือตั๊กแตนเห็นบ่ แล้วเขาจะมีดอก เขาจะมีดอกสีชมพูเนาะ แล้วก็สีขาว อันนี้สามารถกินได้เด้อค่ะเด้อนี่ ดอกตั๊กแตนกินได้อีหลีเด้ แต่มัน มันคือตั๊กแตนเลยเห็นบ่ เนี่ย แล้วดอกเขาจะเป็นสีขาว พอเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็น เอ้ย มีสีขาวกับสีชมพูสวยอะ สวยเห็นไหม เนี่ย แล้วก็เป็นยอดเหมือนตั๊กแตนเลยเห็นบ่ นี่ ยอดเหมือนตั๊กแตน นี่ สวยค่ะ